มองไปข้างหน้าครับ ส่งลำส่งลำเข้าสายน้ำค้ำไว้ด้วยค้ำไว้ด้วย ค้ำหัววังไว้หน่อย ไปแล้ว
ปล่อยออกมาแล้วครับมาดูเรือภายในตำบลครับรอบสองครับระหว่างพอหลวงพ่อศักดิ์ครับฝีพายชั้นดีจากวังตะกออยู่ซ้ายศักดิ์มงคลชัยครับพี่น้องชาวทุ่งคาครับเชมหัววังพนันตาครับอยู่ทางขวาสวมเสื้อสีชมพูนั้นมาจากทุ่งคาครับมาจากทุ่งคาเรือนี้ไม่ธรรมดาครับพาทุนที่หนึ่งไปแล้วพาทุนที่หนึ่งไปแล้ววังกรหนีไม่ออกแล้วไว้วังกรหนีไม่ออกมาแล้วทุ่งคาไล่บีที่ต่อไปวังบีวังกรหนีอยู่ประมาณหนึ่งชั่วคน
เอาละครับไม่ปล่อยอย่างแน่นอนเลย ในนามของศักดิ์มงคลชัยจากทุ่งคาเรือเชมจากหัววังพลักตักมาบานบานมาเจอกับพรหลวงพ่อศักดิ์จะเป็นยังไงขอบอกว่าน้ำริ่งจากหัววังพลักตักมาเจอน้ำไหลจะเป็นยังไงเริ่มดูดีแล้วเว้ยเริ่มกอดคอแล้วน้ำขึ้นไปเล็กน้อยน้ำขึ้นไปเล็กน้อยจะเป็นยังไงต้องติดตามชมตอนต่อไป
เอาแล้วครับติดตามชมต่อต่อไปครับตอนนี้พอพ่อพ่อศักดิ์ครับจากวังตะกอเริ่มจะเปิดพายเริ่มจะจะเปิดพายเริ่มหน้ามาหนึ่งเจ้าคนว่ายังไงแชมป์จากคลองหัววังพนังตักจอดคอติดแล้วเว้ยกอดคอติดแล้วเริ่มจะขับขันแล้วสระวังตะกอยังหนีไม่ออกเว้ยยังหนีไม่ออกพอแล้วพ่อศักดิ์จะว่าไงตอนนี้ศักดิ์มงคลชัยเริ่มเปิดพายนำหน้าประมาณสามสิบเมตรเริ่มหน้าดูเริ่มหน้าชมแล้วเว้ย
เอาละครับดูที่ว่าลำไหนจะชนะเมื่อประทัดประทัดทางวังตะโกและปากน้ำหลังสวนเริ่มจะดังทั้งสองค่ายแล้วเพราะเรือทั้งคู่กอดคอกอดคอไปพร้อมๆกันนายไทยลูกคุณเปิดครับนายไทยลูกคุณเปิดทั้งคู่ผ่านทุนสุดท้ายนายหัวนายหัวสักในเที่ยวนี้ศักดิ์มงคลชัยเริ่มจะคอคอแรงนายหัวพรหลวงพ่อศักดิ์เริ่มจะคอคอแรงทั้งคู่ทิ้งพายทิ้งพายออกโขนครับออกโขนทั้งคู่วังตะโกออกโขนปากน้ำออกโขนแล้วก็ว้า รอผลจากคณะกรรมการครับ คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำซ้ายให้กับเรือพรหลวงพ่อศักดิ์ครับ
The winner is พรหลวงพ่อศักดิ์ on the left. Thank you.